นี่คือภาพบรรยากาศของพิธีเปิดนิทรรศการศิลปะของ เจ็ด ศิลปินจากประเทศไทย ที่เปิดแสดงณหอศิลป์ แอล เอ Art Core ในดาวน์ทาวน์เมืองลอสแอนเจลิส มีขึ้นเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงของวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายน
His inspiration is came from the human figures and also combined with the
สวัสดีครับ ผมชัยพันธ์ธนากรวัฒน์นะครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเป็นอาจารย์อยู่นะครับ สอนศิลปะครับ รูปนี้ผมได้แรงบันดาลใจจากรูปลักษณ์พลังศรัทธาที่มีต่อมโนราภาคใต้บ้านผมนะครับ คือถ้ามองดีๆเป็นเรื่องมโนรามโนราซึ่งเป็นเรื่องของรูปธรรม แต่ผมได้ผ่านกระบวนการการคลี่คลายนะครับ พัฒนารูปแบบโดยใช้พื้นผิวลวดลาย element จุดเส้นสีน้ำหนักรูปร่างรูปทรงพื้นผิวระยะมาใช้ในการทำงานนะครับ ออกมาเป็นเรื่องของมโนราครับคือความประทับใจต่อบ้านเกิดเมืองนอนขอบคุณครับ
จิตวิญญาณตะวันตก มันหมายถึงว่าผมเป็นคนไทย ที่มีจิตวิญญาณที่มีมีเรื่อง